เป้าหมายของผมในวันนี้จะไปไหว้หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ที่ธรรมอุทยานบ้านแกปิจากนั้นก็จะเดินทางกลับมาไหว้ หลวงปู่เวิร์นคุเนสโกที่ วัด บุรพาโคกเครือ น่าจะมีระยะทางสัก หนึ่งร้อยกิโลเมตร ได้ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ด็อกเตอร์อู๊ดด้วยนะครับ เจ้าเสือขาวของผมพร้อมแล้วไปกันเลย ตั้งระยะทางด้วยนาฬิกาพร้อม go สายหน่อยครับวันนี้ออกสาย บ้านสะ พระพุทธมงคล วัด สุวรรณาวาส สี่แยกอำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ทางแยกเขื่อนลำปาว ไปด้านนู้นครับเขื่อนลำปาว เส้นทางเลี่ยงเมือง กาฬสินธุ์ ได้แล้วพลังงาน กล้วยอบน้ำผึ้งผมมาถึง รูปเหมือนของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทแล้วครับ ห้าสิบห้ากิโลเมตร จะขึ้นไปขอพรท่านแป๊บหนึ่งครับณที่ตรงนี้เมื่อนานมาแล้วเคยมีผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักปั่นจักรยาน กางเกงดำเสื้อเหลือง เป็นตะคริวนอนกลิ้งครวญคราง อยู่ตรงนี้ วันนี้ไม่มีวี่แววเขาเลยไม่รู้หายไปไหน จะหายไปไหนในเมื่อเขาเข้ามาอยู่ในกายของด็อกเตอร์อู๊ดท่าขอนยาง ทำทุกอย่างให้โลกจำแล้ว วันนี้ ปั่นได้ อย่างสบายและอย่างทรนง ผมทำได้ yes สี่แยกบ้านหลุบ ห่างจากท่าขอนยางประมาณ สามสิบห้ากิโลเมตรครับ เราจะเลี้ยวซ้ายแยกบ้านโคกศรี นี่แหละทางไปบ้านโคกเครือ บ้านโคกเครือยินดีต้อนรับ เจ็ดสิบเก้ากิโลเมตร ทางเข้า วัดบูรพาโคกเครือ จากท่าขอนยางสู่วัดหลวงปู่ศิลาแล้วก็มาวัดหลวงปู่เวิร์น ระยะทางเจ็ดสิบเก้ากิโลเมตร สี่แยก อำเภอยางตลาด ร้อยกิโลเมตรพอดีครับ บริเวณวัดพระพุทธมิ่งเมือง ครบหนึ่งร้อยกิโลเมตร เลยให้ รางวัลเย็นๆกับตัวเองสักหน่อยก่อนที่จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ศิษย์เก่าวิทยาลัยพละศึกษามหาสารคาม แต่ประมาณรุ่น บอก วัดพระพุทธมงคล ระยะทางหนึ่งร้อยสิบเอ็ดกิโลเมตร หน้าโรงเรียนบ้านท่าขอนยาง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปดกิโลเมตร สนามกลางหมู่บ้านท่าขอนยาง ศาลยาตาพิลือ ท่าขอนยางเห็นบ้านแล้ว Yes!